กลับมาสร้างตำนานแทนหนึ่งแทนหนึ่งนาทีวิ่งได้
เออ กับฉายานางเอกวิ่งสู้ฟัดค่ะ
คุณคะ
วิ่งสุดว่า
<laughs> ตายแล้วเออ คือจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นเป็นประสบการณ์การทำงานที่ เราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้อีกหรือเปล่า คือเนื่องจากว่าเป็นเป็นแสงสีเสียงของจังหวัดสมุทรปราการต้องขอบคุณหม่ามีตู่ค่ะน้องเพลงเอ่อป้าต้นป้าหน่อยทีม เจ เอส แอล ค่ะพี่แหม่มพี่ไลวันที่แบบคือ ร่วมกันทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาส่วนหนึ่งก็คือว่าอยากให้คนได้รู้จักว่าในจังหวัดสมุทรปราการเขามีอะไรยังไงเป็นมายังไงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นการเทิดพระเกียรติรัชกาลที่ห้าด้วยซึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราก็ เราโชคดีแล้วก็ดีใจที่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งของตรงนั้นคราวนี้ในเรื่องของส่วนของเรื่องราวมันก็มีอะไรที่แบบ มีอะไรที่เราไม่คาดคิดซึ่งมันอะไรที่สนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอาจจะอย่างที่หลายๆคนเห็นก็เป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นสถิติใหม่ของการวิ่งของตัวเองไหมครับว่าวิ่งเร็วที่สุดในชีวิต
ใช่แพนไม่คาดคิดเลยว่าแพนเราต้องอยู่ในแบบในสถานการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยู่ในชุดที่แบบเป็นสุ่มกระโปรงอะไรเงี้ยแต่เราก็พยายามทำการบ้านกันซึ่งทุกคนน่ารักมากพี่ๆทหารเรือก็น่ารักมากก็ติดไฟให้อย่างสวยงามประหนึ่งว่าเอ๊ะเหมือนมาชมเรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็บอกว่าขอโทษนะคะพี่ขอโทษค่ะแต่หน้าไม่สวยเลยตอนวิ่ง
เออ
<laughs> ถกกระโปรงขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเราต้องเตรียมผ้าใบให้พร้อมผ้าใบใส่ขึ้นเวทีกับผ้าใบเตรียมวิ่งก็ต้องเป็นคนละคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นใจเรากลัวล้มไหม
ใจไม่ได้คิดเลยอ่ะ
เออ
คือตอนนั้นใจคือไปว่าเพื่อที่จะต้องขึ้นไปถึงข้างบนให้ทันหายใจให้ทันแล้วก็ ร้องเพลงสวยๆกลับมาแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันพอถอยกลับมาแล้วค่อยมาหายใจต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเราทราบไหมว่ามีเวลาแค่หนึ่งเสี้ยวนาทีเท่านั้นค่ะพี่แพนค่ะ
คือรู้จากพี่แหม่มว่าแผนเวลามันมีจำกัดมากมันน้อยมากก็เลยบอกว่าเราลองดูค่ะลองดูเออเราก็ เสพติดความความตื่นเต้นเราบอกโอเคลองดูค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะแบบว่าจะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยวันแรกไม่รู้ว่าจะต้องเจอบันไดปีนไปสองทีต้องวิ่งตีโค้งอ้อมไปอะไรอย่างเงี้ยหิ้วกระโปรงอีกบอกอุ้ยขาดไปหกวิไม่ทันร้องไม่ทัน พอวันหลังเราก็เริ่มค่อยๆทำดีขึ้นวันหลังๆพี่หมีจับเวลาพี่บอกว่าวันนี้เวลาดีขึ้น <laughs> วันรุ่งขึ้นพี่บอกวันนี้เวลาดีขึ้นอย่างเงี้ยเราก็จริงๆทำงานกันเป็นทีมค่ะก็แค่ทั้งทีมเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนก็แบบช่วยกันแต่วันหลังสุดนี่มันมากเพราะคนเอาใจช่วยเยอะมากทุกคนมารอดูว่าเดี๋ยวแพนจะวิ่งตอนไหนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วอย่างไรคนก็บอกว่าทำไมต้องขนาดนี้
เออ จริงๆมันมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานอะไรเงี้ยค่ะมันอาจจะไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้แต่แพนว่าด้วยสถานการณ์ด้วยเหตุการณ์ด้วยหลายๆอย่างนะตรงนั้นอะไรเงี้ยซึ่งเราคิดว่าเราไหวแล้วเราทำได้แล้วเรารู้สึกว่ามันมันเป็น มันเป็นครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยและการที่เราได้ขึ้นเอ่อเรือหลวงแม่กลองเนี่ยซึ่งแพนว่ามันคงไม่ได้มีโอกาสบ่อยที่เราจะได้วิ่งขึ้นด้วยชุดแบบนี้ด้วยด้วยสถานการณ์แบบนี้กับการโชว์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่ามันมันเป็นอะไรที่เราก็พยายามจะทำเต็มที่
และ อย่างในคลิปหลายคนเป็นห่วงกลัวเราช็อก
อยาก
<laughs> จริงทุกคนต้องบอกว่าโอ๊ยแบบกลัวว่าจะล้มจะสะดุดจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณค่ะก็ สวดมนต์ทุกวันเลยแล้วก็บอกว่าโชคดีคือหมายถึงที่ที่ผ่านไปได้ทุกทุก step แล้วก็เพื่อขึ้นไปถึงข้างบนได้อย่างเรียบร้อยปลอดภัยอะไรเงี้ยวันแรกๆที่ซ้อมยังบอกว่า
พอ
เดี๋ยวต้องถ่ายคลิปให้ดูเพราะคนข้างล่างต้องไม่รู้แน่เลยว่าที่เราวิ่งหายไปจากเวทีเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ย
แล้วมันสวิงอารมณ์ยังไง
จริงๆมันมีซ้อมมันมีแผนสองไหมถ้ามันล้มขึ้นมา วันแรกที่มันล้มถ้าล้ม
เออ
ไม่มีเพราะไม่มีใครรู้ว่ามันต้องไปทางไหนบ้างคือหมายถึงว่าเรารู้แค่ว่าเราจะขึ้นจากเวทีเพื่อให้ขึ้นไปถึงที่เรือแต่ไม่รู้ว่าเส้นทางตรงนั้นน่ะมันมันจะเป็นเป็นอลุกกุกกักขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าไม่ได้มีแผนสำรองถ้าเกิดบาดเจ็บขึ้นมาจริง
ไม่มี
ไอ
ต้องทำได้
หรือว่าอีกวันหนึ่งก็คือวีลแชร์
ไม่ได้
ไม่เผื่อไว้
<laughs> ภาวนาว่าต้องไม่ต้องไม่เจ็บต้องไม่เป็นอะไรทั้งสิ้นต้องกระโปรงต้องไปรองเท้าต้องได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วพอโชว์เสร็จมันมีเซลล์ไหมครับพี่พี่แพนค่ะ
มันมีหายใจไม่ทันค่ะ
พอขึ้นพอขึ้นยอดแล้วอย่างนี้
มีมีตอนตีโค้งแบบว่าเฮือกเลยตอนตีโค้งตรงบันไดขึ้นมาจะไปหัวเรือนนะบอกว่าหายใจเฮือกใหญ่มากเลยแล้วก็แบบโอ๊ยแล้วก็ต้องเดินไปหายใจพักหายใจอีกสักแป๊บหนึ่งมีเวลาแค่แป๊บเดียวแล้วก็ออกไปร้องต่ออะไร
ติด
ๆแล้วแล้วมันสวิงอารมณ์ยังไงแบบเราเหนื่อยจน
อย่างเงี้ยค่ะ
เหนื่อยเออ
สั่นแล้วเราออกไปหน้าเวทีเราจะต้องยืน
ต้องหยุดหายใจหรือฮึด
ใช่เราต้องข่มใจสุดๆเลยแต่อกเนี่ยก็เพื่อ <laughs> คือแบบโอ๊ยหายใจไม่ทันแต่มันก็มันก็จะค่อยๆพอเราปรับตัวมันก็ค่อยๆโอเคขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่จริงๆคือซีนนี้มันต้องจำเป็นต้องมีไหมหรือว่า
มันจำเป็นต้องมีเนื่องจากตัวละครของเรามันเหมือนคนที่สามารถ feel ว่าหายตัวได้อะมาเล่าเรื่องราวเชื่อมเรื่องราวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแวะไป แสดงว่าตำนานแพนวิ่งสู้ฟัดกลับมาแล้ว
แพนได้ <laughs> แพนต้องทำไม่ได้เออมันมันก็เป็นเป็นเรื่องราวใหม่ๆค่ะซึ่งแพนว่าในในในฐานะคนทำงานอะเราก็รู้สึกว่าอะไรที่มัน
ไม่ เวลา
มันท้าทายแล้วเราพอจะทำได้อะเราก็จะพยายาม
อย่างเวลาที่พี่หมีบอกดีที่สุดคือมันมันกี่กี่วินาที
เอ่อล่าสุดที่พี่ๆทีมงานเขาจับเวลากันประมาณสี่สิบวิค่ะ
สี่สิบวิ
สี่สิบวิจากเวทีเออ
ทั้งหมดกี่รอบเนี่ยที่เราแสดงทั้งหมด
แสดงทั้งหมดสี่รอบค่ะ
สี่รอบสี่วัน
สี่รอบซ้อมอีกหนึ่งวันซ้อมอีกประมาณสองวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าทำลายสถิติตัวเองเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
โอ้จริงพอมันทำเราก็เริ่มเออเริ่มรู้สึกสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทีมพี่ๆเบื้องหลังก็มาพี่ๆ backstage ก็มาช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีพี่หมีมามีวันหลังๆน้องอัญชันอยากมาดูด้วยน้องอัญชันอยากดูป้าแพนวิ่งก็มามามา มารอดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าในในอนาคตก็คืออยากอยากมากกว่านี้นะคะทำสถิติใหม่
จะทำลายสถิติอีก
เอออีกสักสักสามสิบวิอย่างเงี้ยพี่แพนค่ะ
หลังจากวันนั้นทุกคนบอกว่างานนี้ชิวๆแล้วลูกวันนี้ไม่มีวิ่งเลย <laughs> เลยบอกว่าค่ะจริงๆมันก็มันก็เป็นอะไรที่แบบเออเป็นเรื่องราวใหม่ๆในในส่วนตรงนั้นค่ะ
เราจะได้มีงานวิ่งติดต่อไหมคะ
เช้าวันรุ่งขึ้นมีงานวิ่งเลย <laughs> เออเป็นอะไรที่สนุกสนานค่ะสนุกสนานค่ะก็ท้าทายไปอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ
แข็งแข็งแรงดีแล้วเรื่องเบบีจะมาหรือยัง
เออ
นั่นไงมันกลับมาได้ยังไงเนี่ย
เออกลับมาแล้วค่ะทุกคนรอ
ยังค่ะตอนนี้ตอนนี้รับงานก่อนนี้รับงานก่อนค่ะเออ
ๆมันใกล้ยังไงพี่
แพนไม่ได้แพนไม่ได้กะเกณฑ์ feel นั้นค่ะแต่ก็คงไม่ได้ ปีนี้คงไม่ใช่ปีนี้ค่ะเออเรา
ปีหน้าแน่
ปีหน้ารอรอดูกันค่ะ
เออแผนทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับพี่แพนค่ะ
ที่ตั้งใจนะคะที่ตั้งใจไว้ค่ะแต่ว่าก็เดี๋ยวดูตามสถานการณ์เนาะคือนะตอนนี้เราก็ยังยังทำงานมีงานที่เรารับผิดชอบกันอยู่ค่ะ
เออที่ตั้งใจไว้เมื่อไหร่นะคะลืมลืม
เดี๋ยวรอบหน้ามาถามกันใหม่
มันมันจะมี
ผัดไปเรื่อย
มันจะมีปัจจัยอะไรที่เปลี่ยนความคิดเราให้มันเพิ่มให้มันมันเร็วขึ้นไหมฮะ
ให้มันเร็วขึ้นเหรอคะ
ใช่ มีไหมมันจะมีไหมปัจจัยนั้น
ขอกลับไปคิดก่อนได้ไหมอ่ะคือคือณตอนนี้คือเราก็คิดว่าเออเราก็มีจุดที่เอออยากมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยด้วยงานด้วยเวลาด้วยเราทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเราก็อยากที่จะใช้เวลาของเราตรงเนี้ยแบบนี้กันก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมีแบบนัดกันไหมว่าเบรกงานสักช่วงหนึ่ง
คิวเต็มตอนนี้คิวเต็ม <laughs> อะไรนะคะ
ปีหน้ายังว่างไหมคะ ปีหน้ายังว่างไหมคะ
เดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่ค่ะ
เออแต่เรื่องสุขภาพมันยังไปตรวจกันประจำอยู่แล้วใช่
เอาจริง
ประจำค่ะประจำก็เป็นเรื่องที่เรายังดูแลกันตลอดอะไรเงี้ยค่ะแล้วพี่หมีเองก็หมายถึง
ไหมครับพี่แพนขา
เราให้ความสำคัญอะไรตรงนี้กันอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ย
เราสนใจเทคโนโลยีการฝากไข่ไหม
เออ
สนใจค่ะ
จริงเหรอแล้ว
สนใจอยู่
พูดอีกแล้วว่ายังไปไม่ถึงคุณหมอสักทีพูดทุกครั้งเลยสนใจสนใจค่ะจริงๆเราก็เราก็เราก็ตั้งใจอาจจะด้วยอายุด้วยหรืออะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยเราก็เตรียมไว้ก่อนค่ะ
อืม
แสดงว่าอาจจะไปฝากก่อน
คาดว่าตั้งใจว่าแบบนั้นค่ะ
เออไอ้จริงกลัวเพราะพี่หมีอายุแบบเริ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เราก็เลยต้องพยายามดูแลตัวเองออกกำลังกายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เรียกว่า check up สุขภาพกันเสมอ
อย่างทางผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเขามีแบบเร่งไหมฮะว่าแบบ
จริงๆอะไม่ไม่ได้ไม่ได้เร่งค่ะแต่ก็มีมีถามบ้างอะไรเงี้ยค่ะอย่างคุณแม่ก็จะบอกว่าไปฝากไว้เถอะอะไรเงี้ยฝากไว้ก่อนจะดีกว่าอะไรเงี้ยก็ยังอยู่ที่เรานี่แหละที่ยังไปไม่ถึงคุณหมอค่ะ
เรื่องของการฝากไข่นี่พี่หมีว่าไงบ้างครับพี่แพนขาก็โอเคกับสิ่งที่เรา
เขาก็โอเคคือเขาก็คือเขาก็จะถามเอ่อเรียกว่าดีแล้วแต่เราแล้วแต่เราเอาเอาความสบายใจของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็จะเป็นห่วงกลัวกลัวเจ็บจะโอเคไหมจะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่แพนคิดว่ามันณณวันนี้มันคือสิ่งที่ทุกคนมันโอเคอะเนาะเพราะฉะนั้นมันก็คงไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวแบบนั้นอยู่แล้วค่ะ
อย่างอย่างตัวแพนเองเห็นภาพตัวเองไหมว่าแบบอุ้มท้องเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยมันพอเห็นภาพไหม
เออเริ่มมองหรือยัง
เอาจริงๆไหม
เออ
ยังเลยค่ะ <chuckles> เออเรายังรู้สึกว่าเรายังยังทำงานอะเป็น feel ทำงาน เป็น feel เป็น feel ทำงานมีมีหลานมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันก็มันก็เปลี่ยนไปตามช่วงเวลาค่ะ
สำหรับการมีน้องของพี่แพนกับพี่หมีเองก็คือที่ตั้งตั้งเป้าไว้คือธรรมชาติหรือว่าเน้นวิทยาศาสตร์ไปเลยครับพี่
เอ่อจริงๆถ้าธรรมชาติได้ก็ก็คงเลือกแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แต่ณในวันนี้เมื่อเราเองก็ยังไม่ได้มีอะไรเรียบร้อยลงตัวก็คงก็อาจจะต้องไปเลือกฝากก่อน
อ่า
หาโครงมา
สนใจแฝดไหมครับแฝดไปเลยที
แฝดเหรอคะ
ไม่สี่
เดียว
โอ้โฮตายแล้ว
พี่
เดี๋ยวถ้าแพนพูดเลยมันจะเป็นการมัดมือชกนิดนึงเออเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันค่ะ
เออไอ้จริงผู้ใหญ่สองบ้านมีหาของมาให้โดบไหมคะ
เออ อยากจี
ไก่ดำ
เฮ้ยอย่าพึ่ง
เออ โร
อย่าพึ่งตอนนี้
เคยท้องกันเหรอคะ
เนี่ยคนถามผมเคยท้องไหมครับ
<laughs> ตอนนี้โดเพื่อวิ่งงานก่อนค่ะเออ
นมทองเยอะมากเลยนะน้ำนมจะได้มา
เพื่อเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงก่อน แล้วก็เตรียมเตรียมทำงานค่ะ
ก็ปีหน้าแหละลุ้นกันอีกปีสองปี
อีกทีอีกทีค่ะ อีกทีได้
ปีหน้าว่ากัน
ไม่นานเดี๋ยวปีหน้าว่ากันนะคะพี่สาว
โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
พี่แอน
ขอบคุณค่ะ